เอาตักแปด
พ่อใหญ่เยี่ยม
ครับ
ผู้สาวเอิ้นเพื่อนสาว ฝากดอกไม้มาคืน <laughs> ได้เบิ่งคลิปอยู่บ่ อันเจ้าฝากไปให้เลานั่นเลาก็เลยฝากคืนมา เออ
บอกเขาเ
เอา
ปียแล้ว
ว่าจั่งใดบัดนี้ฝากความไป
กระเบื้องกับเปียแล้วบ้านยังบ่พออยู่เปีย
เอาขั้นมันไปหาหมอ
โอ้ย
ยังแม่หลังใหม่ๆเนาะ
ขอให้หายไวๆเด้อ
อ่า
ของไปจักหน่อยหนูว่าให้เบิ่งรถอยู่นี่ของนะตัว
มื้ออื่นเลาไปหาหมอ
บ่
หมู่บ้านเฮามาเป็นหยังมันเงือบ
เงินรับไปหาหมอ
แม่นวันที่19
ครับ
เบิ่งขั้ว
ยังคือบ่ให้หมอมาหาบัดนี้
มันเป็นทางจังได๋จัง
ท่านไปหา ท่านเพื่อนไปหาหมอก็ขอให้
มันเป็นสร้าง
เพื่อนหายไวๆเด้อเจ้า
ช่างประปาเราก็ให้ประปาทำ
เออ
นั่งนี่มัน
ช่างไฟเราก็ให้ไฟทำ
ผ่านพ้นไปด้วยดี
ยังคิดฮอดคือเก่านะ
แต่ว่าเลาว่าสินอนคืนหนึ่งเดะ
ขึ้นอยู่กับว่าอยากเฮ็ดตั้งใจเออมันก็เป็นคือเก่าหั่นล่ะ
บ่ไปเยี่ยมเลาบ่
อากาศดี
ยังมีรถไปคือเก่า
มันอันนั้นบ่ได้
มันมีประสบการณ์
อากาศดีแม่งผู้พาไปก็จะไปครับ
เบิ่งดูเดี๋ยวเบิ่งดู ฝากดอกไม้มาคืนให้ว่ามิตรภาพที่ดีคือเก่าเลาว่า
จักบ่คิวบ่มี
เออ
ฝากดอกม่วงเด้อ
อืม
อันต้องน้ำมา
ดอกม่วง
กำลังเป็นหน่วยอ่อนต่างหาก
เออ
อ๋ออ๋อ
มันบ่ติดดอก
เอาสูไปซื้อแล้วบ้านยาเก่าคือบ่เอามาให้ตองอันนั้นให้ได้สั่น
อิหยัง
ฝากหยังอีกวะ
กาวนุ่มนาสูไปซื้อเด้
น้ำเปียกบ่ได้บอก
เราเตรียมไว้ซื้อใส่น้ำบ้านไหนดิ
ฝากหยังขอให้เพิ่น
เปียกเบิดได้บอกว่า
หายไวๆเท่านั้นแหละ
มื้อนี้เพิ่นว่าเพิ่นสิมาขึ้นบ้านใหม่หนุ่มโจ้แต่ว่าบ่มีผู้ใดไปรับพะนะ
จุดใดเนี่ยเราบ้านในท่าเก่าต้องเอามาท่าเพราะว่าจุดแล้ว
บ่
เตรียมสาดเตรียมหมอนไว้อย่างดี
ใส่น้ำ
บ่บอกเลยเนาะ
เอาเราบ้านท่าเก่ามันบ้านนี่หรือยังไง
อืม
บอกเพื่อนโทรมารับแน่ใครแท้
เออ โทรมาเพื่อนมารับแหน่ก็สิไวไปหาแม่นบ่
เพื่อนมันเข้าไปเปิดน้ำเปียกเบิด ไฟกัน
ครับแย่นะครับ
มันฟงใส่
เป็นเพื่อนก็โทรหาได้คือเก่านั่นล่ะบอกเลาแหน่
เป็นเพื่อนก็โทรหาได้อยู่
อืม โทรเล่นโทรคุย
งาน แบบนี้มันเป็นงานเหมากันเป็นผู้อื่นก็เสียวหลายบาทที่เราว่ามันก็แย่ซื้อ นี่ผมก็ติดงานอยู่ของมาซี่มือ
คันเบิ่งคลิปนี้ขอให้ หายไวๆ
ซี่
เออ เสื้อไปยังบัดนี้
ไล่ได้ทางคน
ฮะ
ดอกอันนั้นเจ้าเลายังกินได้อยู่เดะ
ป้ายได้ซอย
เลาเอาเหน็บหูพู้นเดะได้เบิ่งบ่
กินได้ลองนี่กินบ่ได้แล้วเนี่ย
เสิเอาไปไว้จั่งใดบัดนี้
เอาไว้บูชา
ว้า
โอ้นอน
แย่ได้หาแรงอะไรบ่ได้พี่น้อง
สิไว้หัวบ่นอน
เอาไว้โหนอนนะ
รถเยอะมาก อันนู้นบอกแล้วแม่นบ่ถูกว่า อัน
โหนอน3 คืนครับพี่น้องครับ
เออ เพิ่นว่าฝากไปให้คืนแหน่ว่าซั้นว่า เป็นเพื่อนกันคือเก่านั่นล่ะ
ครับ
FC ก็ลุ้นเดะ FC ก็ลุ้นแบบว่าขอบคุณคุณเก๋ที่ ยังเอาคลิปป้าแตนกับลุงยิ้มลงให้เบิ่ง ถึงสิบ่ได้เป็นผู้บ่าวผู้สาวก็เป็นเพื่อนสาวกันได้คือเก่าเพิ่นว่า ก็สิมีคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องถ้ามีโอกาสเนาะ
ครับครับ
ลุงยิ้มก็โอ้สิไปบูชาพะนะ โอ้ยโอ้ยหัวบอลสามมื้อว่าติสามคืนว่าติ
สามคืน
ว้าดมื้อนี้มื้อฤกษ์งามยามดีพร้อมเด้
ก่อนนั้นมันเจ็บแล้วกับกินกัน
ว่าจะได้
สะออนลุงยิ้มเนาะ
ผมพ่อไหว
เพิ่นว่าต้นนั้นหยังก็ปามนัดว่าป๊าดเราปีนเอาได้จั่งใดว่าซั่นต้นนั้นดอกสะเดาบักสูงว่าซั่นว่า ความสามารถของเราเนาะซั่นดอก
มันนี่เบิ่งหั่นนี่อยู่เบิ่งกัน
ยังอีกวะ
เล็กสิว่าอย่างเนาะ
หมู่ก็บ่อยู่ว่าติจักสิเว้าหยังว่าติ
แม่นทุกอย่าง งานนี้มันสร้าง
ร้องเพลงบ่
เฮ็ดคิวเฮ็ดนี่มันต้องมีบวกเพิ่มมันนะผมบ่ได้
ฮะเอาถามข่าวผู้สาวเก่าดูเอา
ซื้อ
คอยไปเบิ่งเอาคิวซะอีก
สบายดีไหม
สบายดีบ่น้อ บ่ได้พ้อหน้ากันตั้งน
เออ
เดี๋ยวนี้มีคน คอยดูแลแล้วไป
แต่งงาน
แต่งงานแต่งงาน
แต่งงานแล้วบ่
มีแล้วบ่
มีหรือยังคนที่ถูกใจ ซุมื้อนี้อยู่กินจั่งใด
ถามไทยด้วยความคิดฮอด
เออ
บ่ได้พ้อหน้ากัน อ้ายนั้นก็ยังคือเก่า
เออเออเออ แต่ว่าทางเจ้า มีแล้วบ่คนนอนกอด อยู่ห่างไกลกัน มันพอปานคนตาบอด คิดฮอดตลอด ก่อนเคยบอกฮักสองเฮา
สองเฮา
คันแม่นเจ้า
คันเจ้า แต่งงาน ป่านนี้คือสิมานท้องใหญ่
เออ
ฝากแน่เด้อฝากให้ ใส่ซื้อลูกบักสำเมา
เอาใส่เต้ายิ้มตัวนะ
อย่าให้ผัวเจ้าฮู้ ในนามของผู้บ่าวเก่า
เออเออ
คันเป็นคือเว้า อ้ายนี้ก็ดีใจนำ
ผู้สาวเก่าเฮาเอ้ย
เอาเอ้ยคนเคยฮักกันมาก่อน
คนเคยหากันมาก่อน ยังห่วงอาว
อาว รณ์
รณ์
น้ำเจ้าอำลำอำลำ เฮ็ดหยังอยู่น้อ
ลืมอ้ายแล้วบ
แล้วบอกก่อนคำ
่ก่อนคำ ยังสิพอจำ แฟนเก่าของเจ้าได้บ่
เก่า
ถามข่าวผู้สาวเก่า
อัน
คันแม่นเจ้าแต่งงาน
ป่านนี้คือสิมานท้องใหญ
คือสิ่ขี่ผู้ใหญ่
ฝากเด้อฝากให้ ใส่ซื้อลูกอย่างซื้อหยัง
ซื้อหยัง
ลุงยิ้ม
<laughs> ว่าซื้อต้าวยิ้ม
ต้าวยิ้ม
<laughs> อย่าให้ผัวเจ้าฮู้
ในนามของผู้บ่าวเก่า
เออเออ
มันเป็นคือว่า อ้ายนี่ก็ดีใจนำ
ฝากป้าแตนเด้อฝากไปถึงป้าแตนเด้อ เอามาคืนให้เราเด้อเนี่ย ดอกไม้บ่แม่นดอกกุหลาบเด้อเนี่ย
ดอกม่วง
ดอกม่วง ดอกม่วงนี่แทนความคิดฮอด ลุงยิ้มว่าสิไปไว้เทิงหัวบอนจัก3 มื้อพะนะ <laughs> ตอนนี้เฮาอยู่ไสลุงยิ้ม
อยู่รวมครับ
โอ้ยดมใหม่บ้านใหม่นมโจพี่น้องตั้งแต่มื้อเช้าหานี่เมียอยู่ นี่ค่ะบรรยากาศแดดส่อง
ขึ้นบ้านใหม่ครับ
ขึ้นบ้านใหม่มื้อนี้นะคะ ลุงยิ้มก็สิร้องคาราโอเกะ มีฮอดคาราโอเกะข้างหลังด้วยบัดนี้ เพลงหยังก่อนอดีตรักหยังก่อน
ดีรักวันเขาพรรษา
กับหยัง
ครับวันแม่มันสาว
บ้านแม่วันเสาร์แล้วก็หยังก่อน ตามใจเมียโอ๊ยตามใจเมียเจ้าเสร็จแล้วล่มดีเถอะ
ตามใจแม่
โอ้ยห่วงนี้เราพยายยิ้ม เฮ้ย ลมแห้ง เปียกมาแล้ว น้ำความ แม่จ้าแม่เด้อ
แม่จ้าแม่ ให้มันสาวให้ลูกที หัวใจลูกนี้ เต็มที่และแม่เอ๋ย กลัวหนุ่มบ้านไกล จะมาแย่งน้องไปเสย รีบหน่อยเถิดหน้าแม่เอ๋ย อย่าเฉยเมยให้เสียเวลา
ถ้าลองเองมัน ส้ม
ว่าแม่นลองสุ่มบ่
ค่าน้ำนม
ว่าคอแห้ง
แม่ที่ผมได้ดื่ม ลูกยังไม่เคยลืม ได้บวชตั้ง1
อุ่นดีนะนาง
พรรษา
อืม
ของไตจีวร เดี๋ยวนี้ก็สึก ออกมา อยากมีเมียแม่จ๋า หวังว่าแม่คงเห็นใจ ไปขอให้ผมเถอะน้อน้อแม่ ท่านบ่ไปอย่าแย่แต่ถิ่มอีหลี ใจเดี๋ยวนี้ตกระวังข้ามหัก แสนสิหักหัวใจแม่นบ่ไหวและคราวนี้
แสนสิหักหัวใจ
แม่มีลูกสะใภ้ ต่อไปก็คงมีร้าน ผมได้แต่งงาน แม่นั้นก็คงสบาย
อืมอืมอืม
ไปนะแม่นะ
อืม
ไปมันไว้ก่อนก็ได้
เออเออ
แม่บอกว่ารักลูกชายคงหาให้ได้ สะใภ้คู่กัน
มันก็มีน้ำไหลลงมานี่วะ
เชื่อความ
วัน
เปียกโอ้ยน้อง
แต่งงาน
บ่พอใจอยากเปียก
แม่นั้นคงมีสุข ที่เห็น ลูก ได้เป็นฟังเป็นฟ้า ผมคงเป็นผู้ใหญ่ ยามได้ มีภรรยา
ตกลง
เถิดนะแม่จ้า นะแม่แม่ใจดี
วันนี้
มีของมันคอยใครเฮาเนาะแม่
ไม่นอนไปล่ะแม่ไปเปิดประตูหันตื่นไปนอนทำ
ให้ซื้อแหวนใส่ก้อย สมให้ผู้สาว
มาล็อกเว้ยเสื้อขาไก่กับแม่ไปพ่อไอ้เดี๋ยวนี้
บอกเจ้าเจ้าเต็มที่แม่บอก
เต็มที่แล้วหัวใจแมวล่า
ท่านบ่ไปของนาง งานบ่เป็น เพราะคนแล
อ๋อแมวล่าพี่น้องมาแล้วมาแล้วเครื่องเสียง มื้อนี้ยายจืนมาว่าซั่น ปะทะเต้ายิ้มกับเต้าแหลม เต้ายิ้มได้มาบ่
บ่ครับ
อืม
โอ้รถลุงเฮียนมาเป็นรถพยาบาลมาเป็นรถเป็นภาพ
อืม อ่ะป้าแตนเราเอาและเด้อเรารับและเด้อฝากมาให้แล้วภารกิจเรียบร้อยแล้วเนาะเฮ็ดตัวเฮา
เว้น
หมดแล้ว
มันมีตู้พิกิตนะ
สำเร็จแล้ว อะ เอาสิมาให้เราปิดคลิปจังได๋คลิปเจ้าแหม่เนี่ยเอาปิดแล้วแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เจ้าตัวเป็นผู้ปิดแม่
อ่ะถือดอกไม้ขึ้นมา
ฉันบอกเกี่ยวเด้อ
เออมีหน้าที่รับให้
ฉันเป็นผู้ฝากดอกไม้รับฝากดอกไม้ชื่อ
อ่า
ฉันไปซะนี่ วาย
ครับ
เออ
คลิปนี้ก็
เอาไม่ให้
กะเพิ่นไปโรงพยาบาลมื้ออื่นก็ตัว
ครับ เพิ่นไปโรงพยาบาลมื้อขอให้เพิ่น
ให้
หายไวเด้อครับเด้อ
เออเฝ้ากลับมาคิดฮอด
ครับ
อืม
สำหรับคลิปนี้ก็
เออชื่อนั่นบ่
จบส่ำนี้ก่อนครับ
อืม
คลิปหน้าพ้อกันใหม่ แล้วก็จะลืม
ฝาก
กดติดตามช่อง เกสุพัตราสุขใสด้วยครับ แล้วกด subscribe ใบมะกรูดพร้อมครับ
อืม
แล้วก็
มักกะลง
มากระลงครับ มากระลงมันดังโป้งๆนะครับครับ
เออ
ครับขอบคุณครับ